ไปกันที่จังหวัดเสียมราชในการแข่งขันจักรยานประเภทเสือภูเขาวันนี้ชิงสองเหรียญทองครับจากอิลิมิเนเตอร์บุคคลชายและบุคคลหญิง ปรากฏว่าเบสเมธาสิทธิ์บุญเสน่ห์ที่ทะลุเข้าชิงเหรียญทองในรายการนี้ปั่นนำแบบม้วนเดียวจบครับคว้าเหรียญทองมาครองได้สำเร็จ โดยนักปั่นเจ้าภาพกัมพูชาได้เหรียญเงินและนักปั่นมาเลเซียได้ทองแดงสร้างความภาคภูมิใจกับทัพนักปั่นทีมชาติไทยและสมาคมกีฬาจักรยานไทยเป็นอย่างมากครับ
เหรียญทองครับ ถือว่าดีใจครับเหนื่อยมากครับ แล้วก็ ทำเต็มที่ทุกรอบแล้วครับ ก็ดีใจครับดีใจ ก็ขอขอบคุณสมาคมจักรยานแห่งประเทศไทย แล้วก็ การกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับ แล้วสตาฟโค้ชทุกคนพี่ทุกคนครับที่คอยเชียร์คอยให้กำลังใจครับ ครับ
ก็ เราตั้งไว้ว่าจะได้หนึ่งเหรียญทอง แต่นักกีฬาก็ทำได้ หนึ่งทองหนึ่งเงินสองทองแดง ก็ถือว่าประสบความสำเร็จ ตอนนี้จะไปลุ้นอีกทีก็คือประเภทถนนที่ตั้งไว้อีกหนึ่งเหรียญทองนะครับ นักกีฬาทุกคนก็สู้กันเต็มที่นะครับ ก็ขอเป็นแรงใจให้ลูกๆหลานๆของท่านที่ยืนอยู่ที่นี่ละ นะครับ อดทนฝึกซ้อมสงกรานต์ก็ไม่ได้หยุด ทุกคนตั้งใจฝึกซ้อมและผลที่ได้รับก็ออกมาหนึ่งทอง หนึ่งเงินสองทองแดงครับ
ขณะที่ประเภทบุคคลหญิงครับพลอยวรินทร์เพชรประพันธ์สู้เต็มที่ก่อนจะได้เหรียญทองแดงมาครองโดยเหรียญทองเป็นของนักปั่นจากอินโดนีเซียและฟิลิปปินส์ได้เหรียญเงินครับ สรุปผลงานนักปั่นเสือภูเขาทีมชาติไทยทำได้หนึ่งทองหนึ่งเงินและสองทองแดง
ក្រុម ជម្រើសជាតិ ថៃសូម ធ្វើ ការផ្លាស់ប្ដូរ កីឡាករលេខ ដប់បួន ភូរ ឈិតថន សនិត ចេញ
ก่อนที่ทีมนักปั่นไทยจะลงแข่งประเภทถนนชิงเพิ่มอีกสี่เหรียญทอง
ជំនួស វិញដោយ កីឡាករលេខ ដប់ប្រាំបី ធីរ ផា
จากรถเลสชายและหญิงไครทีเรียมชายและหญิงครับ
រឿង ណា
โดยสมาคมกีฬา จักรยานตั้งเป้าไว้หนึ่งเหรียญทองครับ
Substitution for Thailand players number fourteen ភូរឈិត ថន សនិត។
และนี่เป็นบรรยากาศ